สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองเก้าศูนย์กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะ ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่จ๋า ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจค่ะพี่สามารถต่อสายทักไลน์ค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่จ๋าแอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้ค่ะอ่ะ อี พี ที่สองเก้าศูนย์นะคะพี่จ๋าแบ่งปันยามเย็นของเราพบเจอกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ หมายเลขที่หนึ่งเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะพี่จ๋าปิดตาเนื้อผงเก่าสวยค่ะพี่ ใต้ฐานมีร่องรอยการฝังตะกรุดค่ะ พระปิดตาเนื้อผงหมายเลขหนึ่งค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทปิดตาเนื้อผงเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สองเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดนายางค่ะ พ่อแช่มวัดนายางจังหวัดเพชรบุรีนะคะพี่จ๋า สภาพผ่านการใช้งานค่ะพี่แบ่งปันสามร้อยบาทหลวงพ่อแช่มค่ะ หมายเลขสามค่ะพี่สามเป็นปิดตาหลวงพ่อทองวัดราชโยธาค่ะ พระปิดตาหมายเลขสามค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อทองวัดราชโยธาค่ะพี่ เก่าสวยแบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อทองวัดราชโยธาหมายเลขสามค่ะ หมายเลขสี่เป็นพระซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอเก่าหมายเลขสี่แบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาค่ะ พระซุ้มกอสามร้อยบาทหมายเลขสี่ค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นพระชัยค่ะพี่จ๋าหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ พระชัยวัฒน์นะคะพี่จ๋าเนื้อเก่าๆเป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทพระชัยวัฒน์ค่ะ หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ห้าค่ะ หมายเลขหกเป็นสมเด็จคะแนนพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋า สมเด็จคะแนนมาในเลี่ยมค่ะพี่ด้านหลังปั๊มตราแผ่นดินค่ะ สามร้อยบาทสมเด็จคะแนนพร้อมเลี่ยมหลังปั๊มตราแผ่นดินค่ะ หมายเลขหกค่ะ หมายเลขเจ็ดเป็นพระวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะ พระวัดพลับนะคะพี่จ๋าเป็นวัดพลับพิมพ์สมาธิค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขที่เจ็ดเก่าสวยค่ะ หมายเลขแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อทบค่ะพ่อทบวัดชนแดนหมายเลขแปดค่ะ สองสี่เก้าหนึ่งค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อทบหมายเลขแปดเก่าสวยค่ะ หมายเลขเก้าเป็นหนุมานนะคะพี่จ๋าก้นอุดค่ะ หนุมานค่ะพี่เป็นเนื้อผงนะคะพี่จ๋าพร้อมการเลี่ยมแบบนี้ค่ะ มีเอ่อจานหมึกด้านหลังนะคะพี่ ใต้ฐานมีร่องรอยการอุดแบบนี้ค่ะ หมายเลขที่เก้าหนุมานก้นอุดค่ะพี่จ๋าแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสิบเป็นพระกุณาดูลค่ะพี่ มาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่จ๋ารับไปพร้อมใช้งานค่ะพี่กรุณาดูลหมายเลขสิบค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋าพระกุณาดูลสามร้อยบาทหมายเลขที่สิบค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระพุทธเนื้อตะกั่วนะคะพี่จ๋ามาพร้อมการถักลวดค่ะพี่ เป็นเนื้อตะกั่วถักลวดไว้แบบนี้ค่ะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะเป็นพระพุทธเนื้อตะกั่วค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ สิบสองเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงยานวิลาสนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อแดงหมายเลขสิบสองค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเจริญนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะ หมายเลขสิบสามค่ะพี่เป็นนางกวักนะคะพี่จ๋า นางกวักเอ่อหลวงปู่บุญเนื้อเมฆพัดค่ะ ยันหลังมาชัดสวยค่ะพี่นางกวักหลวงปู่บุญค่ะปู่บุญเนื้อเมฆพัดค่ะพี่ เป็นนางกวักนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขสิบสามค่ะสิบสี่เป็นเหรียญส่งน้ำหลวงพ่อพรหมค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดค่ะพี่จ๋าพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ เก่าสวยค่ะพี่หลวงพ่อพรหมหมายเลขสิบเจ็ดเอ้ยสิบสี่ค่ะปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ สิบห้าเป็นพระสมเด็จจิตรลดานะคะพี่จ๋าสมเด็จจิตรลดานะคะพี่หมายเลขสิบห้าเก่าสวยค่ะ แบ่งปันสามร้อยบาทสมเด็จจิตรลดาค่ะ เก่าสวยค่ะพี่สิบหกเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะค่ะ ปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะพี่ปู่ทวดเนื้อว่านวัดพระโคะนะคะพี่จ๋า ด้านหลังเป็นเจดีย์ค่ะพี่สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าผิวพรรณยังดูวิ้งดูสวยค่ะพี่ พอสุดปีสองหนึ่ง สามร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ สิบแปดเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นหมายเลขสิบแปดค่ะพี่ อาจารย์ฟั่นรุ่นสี่นะคะพี่จ๋าปีสองพันห้าร้อยแปดค่ะ สามร้อยบาทพระอาจารย์ฟั่นเก่าสวยหมายเลขสิบแปดค่ะ สิบเก้าเป็นสมเด็จปรกโพหลวงปู่โต๊ะค่ะ ปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะคะพี่จ๋าเป็นสมเด็จปกโพค่ะ สามร้อยบาทเก่าสวยนะคะพี่ สมเด็จปกโพหลวงปู่โต๊ะหมายเลขสิบเก้าค่ะ ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าค่ะพี่ หลวงพ่อคูณหมายเลขยี่สิบค่ะ ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้านะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมปีหนึ่งแปดค่ะ พ่อเกษมลำปางนะคะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเกษมปีสองพันห้าร้อยสิบแปดค่ะพี่ สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองนะคะพี่จ๋าเป็นพระนางพญาค่ะ นางพญาเนื้อดินค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าแร่ดอกมะขามมีมาโชว์ประปรายค่ะ นางพญาหมายเลขยี่สิบสองค่ะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะยี่สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่สวงค่ะ ปู่สวง มีรอยจานนะคะพี่จ๋ามีโค้ดค่ะ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินค่ะพี่ มีรอยจานนะคะพี่จ๋า เอ่อ นี่ค่ะ เหรียญหลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งเทวดาเล่นดินค่ะพี่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสี่เป็นพระขุดสะค่ะพี่จ๋าขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ เป็นพิมพ์เล็กนะคะพี่จ๋าขุดสะปู่เผือกแบ่งปันสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ ยี่สิบห้าเป็นพระผงพระอาจารย์ลีค่ะพี่จ๋า อาจารย์ลีวัดอโศการามนะคะพี่ พร้อมเลี่ยมแบบนี้ค่ะพี่จ๋าพระเนื้อผงพระอาจารย์ลีค่ะ อาจารย์ลีวัดอโศการามนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทเก่าสวยค่ะพี่ มาในเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่จ๋าเก่าสวยหมายเลขยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตชโยค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่สมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์วัดเกตชโยค่ะ แบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหมายเลขยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดนะคะพี่เป็นพิมพ์วัดเกตเช่นกันค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักลักลอกล่อนนะคะพี่ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะสมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดค่ะพี่จ๋าเป็นพิมพ์เกตทะลุซุ้มเนื้อเก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่หนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ ยี่สิบเก้าค่ะพี่จ๋าเป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า หมายเลขสามสิบเป็นพระสมเด็จนะคะพี่มาในเลี่ยมค่ะ นี่นะคะพี่จ๋าพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่ เลี่ยมเรียบร้อยสำหรับหมายเลขสามสิบนะคะพี่ เนื้อเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะพี่ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่วันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองเก้าศูนย์ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า